Let's bring the movie to your life. Let's bring the movie to your life. Let's bring the movie to your life. Let's learn the movie. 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 With Bioscope.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ BIOSCOPETV ค่ะ
รายการนี้นะครับก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างทาง Mango Channel แล้วก็นิตยสารภาพยนตร์ Bioscope ครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมีเนื้อหาอะไรมาฝากกันบ้าง ไปดูตัวอย่างกันค่ะ
ช่วง Wide Wide World ชมตัวอย่างหนังลุงบุญมีระลึกชาติ หนังรางวัลปาล์มทองคำเรื่องล่าสุดจากเทศกาลหนังเมืองคาน ช่วงคุยข้างหนัง จะพาไปพบกับการทำงานจากบทหนังสู่งานแอคชั่นของทีมสตันท์อีกทีมหนึ่ง ช่วง Box Set พบกับ 3 หนังดังที่มีอิทธิพลต่องานทั้งหมดของโรมันโปลันสกี้ ช่วงฟิวพบกิจกรรมการฉายหนังสั้น กลางจอ และคุยเรื่องการพาหนังเดินทางไกลไปสู่โรมาเนียของนวพล ธำรงรัตนฤทธิ์ ช่วงโปรแกรมนี้ พบกับตัวอย่างหนังใหม่ของโรมันโปลันสกี้ และหนังใหม่ของผู้กำกับซีนีมาพาราดิโซ
ค่ะก็มากันที่ช่วงแรกนะคะคือช่วง
ครับ
Wide Wide World ก็จะเป็นช่วงที่เรานำข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของวงการหนังทั่วโลกมาฝากกัน
ครับ
ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลย
ข่าวแรกนี่เป็นเทปแรก
ค่ะ
เราก็คงไม่ลืมเรื่องเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆก็คือการชนะรางวัลปาล์มทองของภาพยนตร์เรื่องลุงบุญมีระลึกชาติ
อืม ค่ะ
ผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของคุณอภิชาติพงศ์วิระเศรษฐกุล
ค่ะ
ครับหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นหนึ่งในงานศิลปะชุดต่อเนื่องของคุณอภิชาติพงศ์นะครับก็คือชุดที่ชื่อว่า
อืม
Primitive ก็จะประกอบไปด้วยหนังสั้นประกอบด้วยงานแสดงทางด้านศิลปะ
ค่ะ
ซึ่งหนังยาวก็จะเป็นหนึ่งในนั้น
หนึ่งในโปรเจกต์นี้อ่ะค่ะ
ครับ แล้วก็หนังเรื่องนี้ก็ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการ การตัดสินรางวัลภาพยนตร์เมืองคานให้เข้าไปสู่สายการประกวดนะครับซึ่งก็หลังจากเข้าสายการประกวดแล้วก็จะมีคณะกรรมการที่จะเป็นคณะกรรมการในชุดที่มาตัดสินหนัง
ค่ะ ตัดสินอืม
ก็หนังเรื่องนี้ก็ เข้าฉายในช่วงท้ายๆของเทศกาล แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับจากนักวิจารณ์เป็นบวกค่อนข้างเยอะ
อืม อืมค่ะ
ทำให้หลายๆคนในเริ่มมองเอ๊ะ
ตื่นเต้น <laughs> ชักมีลุ้นอ่า
มีลุ้นอีกแล้วสำหรับหนังของคุณอภิชาติพงศ์ในครั้งนี้หลังจากครั้งที่แล้วเคยได้จูลี่ไพรส์ไปแล้วจากเรื่องสัตว์ประหลาด
ค่ะ อันนั้นคือเรื่องสัตว์ประหลาดค่ะ
ครับ ก็ในที่สุดหลังจากลุ้นกันมาก็ หนังเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จ
อืม
คว้ารางวัลสูงสุดของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์มาได้นะครับ
ซึ่งต้องถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าตัวเทศกาลนี้ก็เป็นเทศกาลขนาดใหญ่
ครับ ครับ
มีอายุเก่าแก่ยาวนานได้รับการยอมรับอย่างสูงนะคะ
ครับ ครับแล้วก็เป็นเทศกาลเรียกว่า1ใน3ของเทศกาลสำคัญของโลกนะครับเราก็ยังไม่รู้นะฮะว่าหนังเรื่องนี้ในที่สุดแล้วถึงแม้จะคว้ารางวัลสำคัญมาได้เนี่ย
ค่ะ อืม
จะมีโอกาสได้ฉายให้ชมกันหรือเปล่า
ในบ้านเรา
ในบ้านเราเพราะว่าเรื่องที่แล้วของคุณอภิชาติพงศ์คือแสงศตวรรษนี่ก็มีปัญหาในเรื่อง
ค่ะ อืม
ของระบบการ เซ็นเซอร์นะครับแต่ก็จะได้ชมไม่ได้ชมอย่างไรเนี่ยวันนี้เราไปดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่าได้ชมแน่ๆวันนี้ตอนนี้เวลานี้นะครับ
เซ็นเซอร์ค่ะ ค่ะดูในรายการของเราไปก่อนค่ะ
ครับเชิญครับ
ตาอ้ายมันเป็นหยัง อ้ายมืนตาอยู่ มันเป็นหยังจั่งค่อยบ่เห็นหุ่ง
อาเจน
หือ
เสียงอะไรอะ
อ้ายรู้แต่ว่า อ้ายเคยเกิดอยู่หม้องนี้ บ่รู้ว่าเป็นคน หรือว่าเป็นสัตว์
เป้งฮวย แม่นเจ้าบ่ ผีบ่ยึดติดกับหม้องใด สิยึดติดแต่กับคน กับสิ่งมีชีวิต
ถ้าข้อยบ่มีชีวิตล่ะ